สร้างที่ป้องกัน SCP-682 มันจะแหลกนิดนึงทหารเยอะ มันจะแหลกนิดหน่อยนะทหารเยอะ เป็นที่ที่ผมสร้างเองนะ อันนี้เป็นยังไม่ได้เกรด B อันนี้จะเป็นที่ที่682ออกมา แล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่เจ้าหน้าที่ต้องไอ้พวกเจ้าหน้าที่ต้องป้องกัน ไม่ให้มันไปถึง แล้วพวกเองยิงอะไรกันเนี่ยพวกคลาสดีเหรอ โอ้โห โคตรไกลมันมองไม่ มันมองเห็น ปังกับแพงมันยังมองเห็นคิดเอา โอเค แค่พามาดูแบบที่สร้างอีกนิดหน่อยนะ นี่มันจะมีตรงนี้เอาไว้ เวลาไปทางไหนก็จะไอ้นี่ เดี๋ยวมันจะมีมากกว่านี้เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อนละโคตรแหลกเลย โคตรแหลกเลยนี่